ลุงช่างคะ ลุงช่างคะ เกิดแผ่นดินไหวที่ไต้หวันแล้วเมืองไทยจะเป็นอะไรไหมคะ
ถามอันแรกก่อนมันเกิดที่ญี่ปุ่นที่ไต้หวันเนี่ยตอนนี้เกิดเยอะมากถี่มากปีนี้นะมันไม่ถึงเมืองไทยแต่สิ่งที่อยากจะบอกคือว่าเราต้องเตรียมตัวแล้วนะครับบางคนบอกเอ้ยเราไม่เกี่ยวกับเขาเกี่ยวครับเรามีรอยเลื่อนนะเรามีรอยเลื่อนนะรอยเลื่อนของเปลือกโลกอยู่นะครับทางฝั่งเทือกเขาตะนาวศรีทางด้านพม่าเนี่ยมีรอยเลื่อนอยู่โดยเฉพาะทางเชียงใหม่ทางแม่จันอะไรทางนั้นนะครับนะครับจริงๆเรามีกฎหมายในการออกแบบให้รองรับแผ่นดินไหวในระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถรับได้เหมือนที่เกิดที่ไต้หวันกับญี่ปุ่นนะเอาง่ายๆถ้าเกิดแบบนี้ที่เมืองไทยเรียบร้อยครับลงหมดลงเกือบหมดไม่หมดแต่ลงเกือบหมดเพราะว่าเราไม่ได้ถูกออกแบบให้รองรับแผ่นดินไหวขนาดนั้น กฎหมายกฎกระทรวงบังคับให้ออกแบบให้รองรับในระดับหนึ่งโดยเขาดูจากประวัติศาสตร์ที่มันเคยเกิดว่ารอยเลื่อนจากที่แถวบ้านเราเนี่ยมันไม่เคลื่อนตัวไม่เคยเกิดมาเป็นกี่พันปีมาแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ออกแบบรองรับให้เท่ากับญี่ปุ่นนี่เป็นเหตุผลในการออกแบบนะครับเราต้องทำความเข้าใจแต่ลุงช่างกำลังจะเตือนว่า โลกมันเหมือนกับมีการปรับตัวขยับตัวไปตามทุกๆกี่หมื่นกี่แสนปีของมันเนี่ยคุณจะสังเกตว่ามันเกิดถี่ขึ้นมีโอกาสที่จะเกิดได้ต่อให้มันไม่เคยเกิดที่เมืองไทยมาแล้วกี่พันปีกี่หมื่นปีแต่ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่เกิด เพราะนั้นสิ่งแรกที่อยากให้ทำนะครับทุกครั้งในการออกแบบ หาคนออกแบบทำตามการออกแบบตามมาตรฐานตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อน อย่างน้อย ช่วย ลดปัญหาได้นะครับอย่าวางใจนะครับก็ต้องคอยตามข่าวระมัดระวัง